สถานที่ ในช่วงบ่ายเราจะเข้าสู่ สังคมความเป็นจริงนะครับเราจะเดินไปเราจะเห็นนักท่องเที่ยวนะครับเราจะ เห็นกลุ่มคนที่ มากหน้าหลายตาเราต้องทำตัวอย่างไรเดี๋ยวเอาไว้พระอาจารย์จะ มาบอกให้พวกเราฟัง
วันทา อภิวาท กราบแบมือนะครับ เงยครับคุณครูครับขออนุญาตครับตรงกลางไม่สามารถกราบได้ คนนี้ลูกอัญชลี วันทา อภิวาท อย่าเพิ่งเงยครับอย่าเพิ่งเงยครับอากาศ อภิวาท วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท ระบุนะครับใน นะครับ ภาคความรู้นะครับ แล้วก็ นะครับเป็นวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ด้วยนะครับเราจะได้
กราบ กราบ กราบ
เรียนท่าน ดร.เปรมฤดี ชามพนศ นายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกประธานที่เคารพ กระผม สิบเอกนครไทยนวลแห่ว ปลัดเทศบาลนครพิษณุโลก ในนามของคณะกรรมการดำเนินงานโครงการแสงธรรมส่องทางประจำปี 2567 ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมคุณธรรมจริยธรรมโครงการแสงธรรมส่องทางประจำปี 2567 ในวันนี้ พัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมของเด็กและเยาวชนชื่อโครงการแสงธรรมส่องทางประจำปี 2567 ขึ้น โดย
มหาธนศักดิ์ จินตโทวี เลขานุการเจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร พระวิทยากรทุกท่าน เรียนท่านรองนายกเทศมนตรี ท่านปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการสำนัก ผู้อำนวยการกอง ผู้บริหารสถานศึกษา ประธานสภาวัฒนธรรมเทศบาลนครพิษณุโลก คณะวิทยากรผู้มีเกียรติ คณะครูและนักเรียนทุกท่าน ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานเปิดการอบรม คุณธรรมจริยธรรม ในโครงการแสงธรรมส่องทาง ประจำปีพุทธศักราช 2567 ในครั้งนี้ กำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคม และความมั่นคงของชาติในอนาคต กับเทศบาลนครพิษณุโลก เป็นคนดีสังคม มีลักษณะของความเป็นไทย มีกิริยามารยาทเรียบร้อย มีคุณธรรมจริยธรรม ควบคู่กับการเรียนในชั้นเรียน เรียนรู้ถึงความสำคัญของโบราณสถาน โบราณวัตถุ สถานที่สำคัญของจังหวัดพิษณุโลก เกิดสร้างคุณประโยชน์แก่ตนเอง ครอบครัว สังคม และประเทศชาติสืบไป
ธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับในลำดับต่อ ปรินิพพุตตัมปิตัง ธัมมันจะ ภิกขุสังฆัญจะ อัจฉตะเค ปานุเปตัง สรณังคตัง แม้เสด็จ ดับขันธ์ ปรินิพพาน
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
นะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ